อันยอง เอ้ย คอนนิจิวะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งจะมาป้ายยา สามสาวนักแสดงของซีรีส์ญี่ปุ่น original ของ NETFLIX เรื่อง Alice in Borderland เรื่องราวน่าสนใจของพวกเธอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติ่งนะครับ เรามาเริ่มจากคนแรก Tsuchiya Tao เธอเกิดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ในปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เธอจะมีอายุครบ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสูงของเธออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันสังกัดค่าย Sony Music Records ในเรื่อง Alice in Borderland เธอจะรับบทเป็นยูซึฮะ อุซางิ สาวสวยสุด strong ที่โดดเด่นตั้งแต่ภาคแรก โดยตัวของ Tsuchiya Tao นั้น เธอเป็นพี่สาวหนึ่งคนที่ทำงานเป็นนางแบบ และน้องชาย ชิมบะ ซึจิยะ ก็เป็นนักแสดงเช่นกัน เรียกได้ว่าเก่งกันทั้งบ้าน เธอเริ่มต้นจากการออดิชั่น Super Heroine Audition Miss Phoenix ในปี สองพันห้า และสามารถเป็นผู้ชนะรายการนี้ด้วยอายุน้อยที่สุดในรายการ งานแรกของเธอคือโฆษณาทางโทรทัศน์ ในโฆษณาซอฟต์แวร์เกมของ Capcom We Love Golf ซึ่งได้ออกอากาศเมื่อปี สองพันเจ็ด ก่อนจะได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดงในช่วงปี สองพันแปด ในฐานะนักแสดงเด็กตั้งแต่อายุราวๆ สิบสาม ปี ผ่านเรื่องโตเกียวโซนาต้า ก่อนที่เธอจะได้รับเลือกเป็นนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องซึริกิจิซันเป ภาพยนตร์ที่เข้าฉายในปี สองพันเก้า ซึ่งดัดแปลงมาจากมังงะในบทบาทของยูริทากายามะ และในปี สองพันสิบ เธอได้ประเดิมผลงานละครโทรทัศน์ช่อง เอ็น เอช เค เรื่อง Real Maiden ในบทบาทของซากาโมโตะ โอโตเมะ ก่อนที่เธอจะมีผลงานอีกมากมายหลายเรื่อง ทั้งละครซีรีส์และภาพยนตร์ โดยเรื่องเด่นๆของเธอไม่ว่าจะเป็นบทมาคิมาจิ มิซาโอะ จากเรื่องรูโรนิเคนชิน หรือซามูไรพเนจรในสองภาคแรกที่เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ รวมถึงเรื่อง The Werewolf Game The Beast Side ที่เธอรับบทนำ และยังได้มีผลงานละครช่อง เอ็น เอช เค เรื่อง ฮานาโกะ แอนแอน ในบทบาทของอันโดโมโมะ และในบทบาทของนาโฮะทากามิยะจากเรื่อง Orange ภาพยนตร์ในปี สองพันสิบห้า เธอได้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มยามาซากิเคนโตะ ซึ่งเรื่องนี้ได้ทำคนดูร้องไห้น้ำตาท่วมจอ ในปี สองพันสิบห้า นี้เอง เธอยังได้รับเลือกจากนักแสดงกว่า สองพันยี่สิบ คน ในละครอาซาโดระ หรือละครสั้นตอนเช้า ทางช่อง เอ็น เอช เค เรื่องมาเรผ่านบทบาทของซึมุระมาเร บทบาทของซึบาสะโอโนะจากหนังเรื่อง Yell for the Blue Sky ในปี สองพันสิบหก บทฮิดะคาซามิจากซีรีส์ Who is the Cuckoo Egg และอากุมะซาจิจากซีรีส์ Goodbye Ghost ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถือเป็นปีที่ผลงานของเธอนั้นโดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของคาโกะโมโตยะจากภาพยนตร์โรแมนติกเรื่อง Policeman and Me หรือชื่อภาษาญี่ปุ่น พีโต เจ เค โดยเป็นเรื่องราวความรักต่างวัยของนักเรียนสาวม.ปลายกับหนุ่มตำรวจ ต่อมาเธอรับบทเป็นยูกินะโทริยามะจากเรื่องโทริเกิร์ลภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้รักสามเศร้าในรั้วมหาลัย นางเอกของเรื่องอย่างยูกินะได้ตกหลุมรักรุ่นพี่หนุ่มแว่นชื่อเค ซึ่งอยู่ชมรม Human Power Flight หรือเครื่องบินที่ต้องใช้การปั่น เธอจึงได้เข้าร่วมชมรมนี้ ก่อนจะได้เจออีกหนึ่งหนุ่ม ชื่อซากาบะ ที่เธอต้องมาจับคู่กับเขา เรื่องราวจะเป็นไงนั้น ลองไปหารับชมกันได้นะครับ ต่อมาก็ได้รับบทเป็นเซโตกะ ทาจิบานะ จากเรื่อง My Brothers Love Me Too Much หรือชื่อภาษาไทย พี่รักหนูมากไป หนูก็ลำบากใจนะคะ และในบทบาทของมาอิ นากาฮาระ จากเรื่อง The Eight Year Engagement ภาพยนตร์น้ำดีที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงของคู่รักชาวญี่ปุ่นที่กำลังจะแต่งงานกัน แต่ก็เกิดเรื่องราวไม่คาดฝัน เมื่อนางเอกของเรื่องอย่างมาอิได้เป็นลมหมดสติ อยู่ในสภาพของเจ้าหญิงนิทรา ก่อนที่กำลังจะแต่งงานกับพระเอกของเรื่องได้เพียง สาม เดือนเท่านั้น ในเวลาต่อมาเมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นมา ความทรงจำที่เกี่ยวกับเขากลับหายไปทั้งหมด เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปหารับชมกันได้ ในปี สองพันสิบแปด เธอก็มีผลงานภาพยนตร์เด่นๆอีก สาม เรื่องคือ รับบทนำใน My Little Monster ผ่านบทบาทของชินซุกุ มิซึทานิ รับบทนำใน คาซาเนะ Beauty and the Fate หนังดราม่าระทึกขวัญ และได้เล่นร่วมกับเคียวโกะ โยชิเนะ และภาพยนตร์โรแมนติกวัยรุ่นเรื่อง Waiting for Spring ที่เธอรับบทเป็นนางเอก ฮารุโนะ มิซุกิ รวมถึงในละครช่อง ที บี เอส เรื่อง We Are Rockets และ Downtown Rocket ซีซั่นสอง ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็มีผลงานเรื่อง Whistleblower Castle of Sand Dream State W Tragedy Bones of Steel ภาพยนตร์เรื่อง Food Luck และ Alice in Borderland ซีซั่นแรก ที่ปล่อยออกมาวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบ ทำให้ชื่อของเธอเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ผลงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีหนังอีก สี่ เรื่องคือ Jump The Heroes Behind the Goal The Cinderella Addiction Every Trick in the Book และ Rurouni Kenshin The Final ที่กลับมารับบทเป็นมาคิมาจิ มิซาโอะอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีผลงานรับบทนำในซีรีส์ช่อง ฟูจิทีวีเรื่อง Involvement in Family Affairs ก่อนที่ล่าสุดจะกลับมารับบทเป็นยูซุฮะ อุซางิใน Alice in Borderland ซีซั่นสอง ส่วนในปี สองพันยี่สิบสาม ก็เตรียมมีผลงานใหม่ในภาพยนตร์เรื่อง Match รอติดตามกันได้เลย และยังมีผลงานอีกหลายเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึง นอกจากนี้เธอยังมีผลงานพากย์เสียงด้วย ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเรื่อง Erase ในปี สองพันสิบหก ในบทบาทของฟูจินุมะ ซาโตรุ วัย สิบ ขวบ แอนิเมชันต่างประเทศเรื่อง Ballerina
ビクター、戻ってきて。一人にしないで。お願い。
หนังเรื่อง Bumblebee ในบทบาทของชาลีวัตสัน
バンブルビーって呼ぶね。バンブルビー、ありがとう。
และบทชิโอน อาชิโมริ จากภาพยนตร์อนิเมะเรื่อง Sing a Bit of Harmony ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
嫌なの？本当にやりまーす。
อีกทั้งยังมีผลงานเพลงด้วยไม่ว่าจะเป็น Anniversary ที่ได้ปล่อยเพลงร่วมกับทาคุมิ คิตามุระ ในชื่อดูโอ ทาโอทัก และเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Waiting for Spring อีกด้วย
厳しい冬は去り、今日は
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีซิงเกิลเพลง Lead Your Partner Umbrella You Got Friends ซึ่งเป็นเพลงประกอบอนิเมะเรื่อง Sing a Bit of Harmony
誘いかけて動揺したらバランスは崩れちゃう。でも
และล่าสุดในซิงเกิลเพลง Rules ที่เธอได้ featuring กับไทคิงมือกีตาร์จากวง Such Moss
君のことを重ね合わせ No that lose a place that no one
เธอได้โชว์ทักษะการเต้น Contemporary Dance ผ่านเพลง Alive ของเซีย ที่น่าบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เรียกได้ว่า Tsuchiya Tao นั้น ถือว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่เล่นได้หลากหลายแนว และยังร้องเพลงเพราะด้วย เราสามารถติดตาม ไอ จี ของเธอกันได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลย คนต่อมา Asahina Aya เจ้าของบทบาทคูอินะ ซึ่งเธอได้ถ่ายทอดตัวละครนี้ในบทของ Transgender โดยคาแรคเตอร์สุดสวยสายโหด เธอสามารถตกคนดูได้มากมายตั้งแต่ซีซั่นแรก สำหรับ Asahina Aya เธอเกิดวันที่ หก ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าสาม ปีหน้าเธอจะมีอายุครบ สามสิบ ปีแล้ว ในซีรีส์จะเห็นได้ว่าเธอนั้นสูงและหุ่นดีมากๆ เพราะเธอเริ่มต้นเข้าวงการในฐานะนางแบบ พร้อมกับส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ผลงานการแสดงของเธอนั้นมีไม่เยอะนัก โดยเธอเริ่มประเดิมผลงานแรกในละครทีวีช่อง ที บี เอส เรื่อง วี อาร์ Rockets ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเธอได้ร่วมกับ Tao ด้วยในเรื่องนี้ โดยรับบทเป็นนางิสะ คุริฮาระ หนึ่งในสมาชิกของชมรมเต้น ก่อนที่ในปี สองพันสิบเก้า เธอได้เล่นละครซีรีส์อีกหนึ่งเรื่อง Runway ยี่สิบสี่ ซึ่งคราวนี้เธอได้รับบทเป็นนางเอกของเรื่อง โมโมโกะ อิโนอุเอะ เธอนั้นชื่นชมคุณพ่อที่เป็นอดีตนักบินผู้ล่วงลับเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจเดินตามรอยของพ่อ โดยเริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยนักบินของสายการบิน low cost แห่งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปหารับชมกันได้ จากผลงานเรื่องนี้เองทำให้ชื่อของเธอเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก่อนที่ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ เธอได้ประเดิมผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก Grand Blue หนังที่ดัดแปลงมาจากมังงะเรื่องดัง โดยเธอรับบทเป็นนานากะโคกาวะ ก่อนที่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบ เธอได้เล่นในซีรีส์ Alice in Borderland ซีซั่นแรก ซึ่งทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น และมีแฟนๆจากทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วย ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้มีผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง โซชิเตะ บาตอนวะ วาตาซาเรตะ โดยเธอได้รับบทสมทบในเรื่องนี้ และในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้แต่งงานกับเคนจิโร่ ยามาชิตะ สมาชิกวง เจโซบาเตอร์ส เป็นที่เรียบร้อย หลังจากทั้งคู่คบกันมาได้ราว สอง ปี ไม่โสดแล้วนะครับคนนี้ ก่อนที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม Alice in Borderland ซีซั่นสอง ก็ออนแอร์ ซึ่งเธอก็กลับมารับบทคูอินะเช่นเคย ในปี สองพันยี่สิบสาม เธอได้เตรียมมีผลงานใหม่ในภาพยนตร์เรื่อง Red Shoes ที่มีกำหนดฉายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม โดยเธอจะรับบทเป็นมานามิ นักมวยสาวสู้ชีวิตที่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง รอติดตามดูกันได้เลย Asahina Aya ถือว่าเป็นนางแบบและนักแสดงสาวฝีมือดีคนหนึ่งเลย นับตั้งแต่เข้าสู่เส้นทางในด้านการแสดง เราสามารถติดตาม อินสตาแกรม ของเธอกันได้ตามที่ขึ้นนี้เลย หรือไปกด Subscribe ช่อง YouTube ของเธอกันได้ คนสุดท้าย มิโยชิ อายากะ เจ้าของบทบาทคุณหมออัน ที่มาพร้อมกับคาแรคเตอร์สุดเยือกเย็น เธอเกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าหก ปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เธอจะมีอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีรูปร่างสัดส่วนดี มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันเธอเป็นนางแบบและนักแสดงสังกัดค่าย เอมิวส์ อิง สำหรับตัวของอายากะนั้น เธอเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงเด็กมาก่อน และได้มีผลงานการแสดงตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และเธอยังเคยเป็นนักร้องไอดอลมาก่อนด้วย เมื่อช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง ในฐานะสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปซากุระกาคุอิน หลังจากที่ไม่ได้เป็นสมาชิกวงแล้ว เธอก้าวเข้าสู่การเป็นนางแบบและนักแสดงแบบเต็มตัว โดยมีผลงานเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบทบาทนักแสดง เช่น ภาพยนตร์เรื่องกมอเอวิองในปี สองพันสิบสอง ที่เธอรับบทเป็นฮัตสึกิ ลูกสาวของอากิ อดีตมือกีตาร์วงพัง ซึ่งเธอได้ตั้งท้อง และให้กำเนิดลูกสาว อยู่ด้วยกันสองแม่ลูก เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปหารับชมกันได้ ปี สองพันสิบสาม รับบทนำแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Living on the fifteenth Spring โดยเธอรับบทเป็นนากาสโตะยูนะ โดยเป็นเรื่องราวของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่เกาะมินามิไดโตะ ซึ่งที่นี่ไม่มีโรงเรียนมัธยม ดังนั้นวัยรุ่นที่อายุครบ สิบห้า ปี จึงได้ออกจากเกาะนี้เพื่อไปเข้าเรียนที่โรงเรียน ยูนะอาศัยอยู่บนเกาะนี้กับพ่อของเธอ เธอนั้นเหลือเวลาอีกหนึ่งปี ก่อนต้องออกจากเกาะเพื่อเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปหาดูกันได้ ปี สองพันสิบแปด เธอก็แสดงในอินุยาชิกิ ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากมังงะเรื่องดัง โดยเธอรับบทเป็นมาริ อินุยาชิกิ ลูกสาวของอิจิโร่ อินุยาชิกิ ตัวเอกของเรื่อง ปี สองพันสิบเก้า รับบทนำแสดงเรื่อง Dance with Me โดยแสดงเป็นซูซูกิ ชิซุกะ หญิงสาวที่ถูกสะกดจิตให้อยู่ในภาวะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินเสียงเพลง เธอจะอดไม่ได้ที่ต้องร้องเพลงและเต้น เธอได้มีวิดีโอพิเศษในการโปรโมทเรื่องนี้ด้วย โดยได้ไปเต้นในหลายที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในนิวยอร์ก เช่น Times Square Wall Street และ Madison Square รวมถึงที่น้ำตกไนแอการา โตรอนโต ประเทศแคนาดา เซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน และโอซาก้า โอกินาวา นาโกย่า โกเบ ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ ก็รับบทนำแสดงในภาพยนตร์สุดระทึกเรื่อง Howling Village หรือชื่อภาษาไทย อุโมงค์ผีดุ โดยรับบทเป็นคุณหมอคานาเอะ โมริตะ จิตแพทย์สาว ผู้สามารถมองเห็นวิญญาณได้ สามารถไปหารับชมเรื่องนี้กันได้นะครับ และปี สองพันยี่สิบ ยังมีแสดงหนังอีกหนึ่งเรื่อง จูนิฮิโตเอะ โอคิตะ อากุมะ โดยเป็นเรื่องราวของพระเอก อิโตะ ราอิ เขาได้เห็นแสงประหลาด และถูกดูดเข้าไปในแสง เมื่อเขาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเขานั้นอยู่ในยุคเฮอัน โดยเรื่องนี้อายากะจะรับบทเป็นเนียวโกโคกิเดน พระมเหสีของจักรพรรดิ และในปี สองพันยี่สิบ นี้เธอก็ตกแฟนคลับทั่วโลกมากขึ้น จากบทบาทของหมออัน หรือแพทย์หน่วยนิติเวชพิสูจน์หลักฐาน ในเรื่อง Alice in Borderland ซีซั่นแรก ต่อมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้มีผลงานรับบทเป็นอากิซายากะ ในละครซีรีส์ช่องทีวีอาซาฮี เรื่อง The Words They Speak ก่อนที่ล่าสุดเธอจะกลับมารับบทในซีรีส์ Alice in Borderland ซีซั่นสอง นอกจากผลงานด้านการแสดงแล้ว เธอยังเป็นนางแบบ เป็น ambassador รวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ และโฆษณาให้กับหลากหลายแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Yves Saint Laurent Shiseido Gucci Olay Fendi Dior เอส เค ทู Giorgio Armani และ Tiffany and Co เป็นต้น เรียกได้ว่าเธอนั้นสวยครบเครื่อง ทั้งในฐานะนักแสดง นางแบบ และยังร้องเพลงเพราะอีกด้วย เราสามารถติดตาม ไอ จี ของเธอกันได้ตามที่ขึ้นนี้เลย เป็นไงบ้างครับกับการป้ายยาสามสาวนักแสดงจาก Alice in Borderland ชื่นชอบใครและผลงานไหน คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยครับ อันยอง ไซโยนาระ